นะครับผมสำหรับหนังสือชุดนี้นะครับ ชื่อว่า My First Book Series นะครับ ก็เป็นหนังสือที่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นชุดหนังสือแบบนี้จะเป็นกล่องใส่หนังสือนะครับ มีหนังสืออยู่สี่เล่มด้วยกันครับ ก็คือ words นะครับคำศัพท์นะฮะ numbers ก็คือตัวเลขนะครับ letter นะครับ ตัวอักษรแล้วก็ shape and colors นะครับ รูปทรงและสีสันนะครับ เราก็จะดึงออกมาแบบนี้ได้ครับ ก็จะมีหนังสืออยู่สี่เล่มด้วยกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า ก็นะฮะในเล่มแรกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของคำศัพท์นะครับ ต่างๆ เปิดมาเนี่ยก็จะเป็นรูปภาพพร้อมคำศัพท์เยอะแยะมากมายเลยนะครับนะครับ สิ่งรอบๆตัวครับนี่อันนี้เป็นคำศัพท์ต่างๆ เสื้อผ้าอาหาร ผลไม้นะครับ ปาร์ตี้นะครับ ชายทะเลนะครับ เวลาเล่นนะครับ พาหนะ ผักนะครับ แล้วก็คำศัพท์ต่างๆ มากมายเลยอยู่ในเล่มแรกนะครับ ก็คือ word นะครับ เล่มต่อไปครับก็คือ numbers นะครับ ก็เป็นเรื่องราวของการนับเลขนะครับ แบบนี้เลยพร้อมกับยกตัวอย่างประโยคด้วยนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้นะครับนะฮะเป็นเรื่องของ numbers นะครับ แล้วก็นะครับเรื่องนี้ก็เป็น letters นะครับ ตัวอักษรนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ A เลยนะครับ A B อย่างเงี้ยเรายกตัวอย่างให้หมดเลย A B C D นะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเป็นคำศัพท์ด้วย E F G นะครับ H I J K L M N O P Q R S T U V W นะครับ X Y Z นะครับ ก็อยู่ในเล่มนี้เลยนะครับ letter ตัวอักษรนะครับ แล้วก็เล่มสุดท้ายก็คือ shape นะครับ and color ครับ รูปทรงแล้วก็สีสันนะครับ เปิดออกมาเนี่ยครับ พร้อมยกตัวอย่างด้วยนะครับ black and white นะครับ เป็นสี อันนี้เป็นสีสีฟ้ามีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สีสันแล้วก็รูปทรง อันนี้เป็นรูปทรงแล้วนะครับ รูปทรงกับสีผสมกันนะครับ ต่างๆมากมายนะครับ ก็นะครับทั้งหมดเล่มทั้งหมดชุดเนี้ยก็อยู่ในชุดทั้ง สี่ เล่มอยู่ในชุดหนังสือ My First Book Series นะครับ แบบนี้แล้วเราก็เก็บเข้าไปแบบนี้นะครับอ่ามี สี่ เล่มด้วยกันนะครับ ติดตามหนังสือชุด My First Book Series ได้ใน ดับเบิลยู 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 ดอท kidsbookthailand ดอท คอม ครับผม